สวัสดีค่ะ จินโพสต์รัวๆ เจ็บเสียใจมากไม่เคยเป็นแฟนกันก็ตามนั้นนะ ก่อนลบทิ้ง ชาวเน็ตแคปทัน จินโพสต์รัวๆ เจ็บเสียใจมาก ไม่เคยเป็นแฟนกันก็ตามนั้นนะ ก่อนลบทิ้ง คนโยงหลังเก๋เผยความสัมพันธ์จังหวะนรก เป็นประเด็นกันต่อเนื่องจากกรณีเก๋ณัฐนินหรือเก๋รุ่งนภา ออกมาประกาศความสัมพันธ์กับจินธรรมวัฒนะเป็นเพื่อนกัน ขณะที่หนิงปณิตาอดีตภรรยาจินก็ของขึ้น ลั่นอย่าลากชื่อไปเกี่ยวกับเก๋กับจิน ล่าสุดเพจอรรถรสก็แคปโพสต์ของจินที่โพสต์รัวๆ โดยบอกว่าหลังจากที่คุณเก๋ ณัฐนินหรือเก๋รุ่งนภาออกมาให้สัมภาษณ์ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณจินธรรมวัฒนะเป็นเพียงเพื่อนกันและตนก็โสด แต่ว่ามีคนตาดีเห็นคุณจินอัพสเตตัสหลังจากที่คุณเก๋ให้สัมว่าไม่เคยเป็นแฟนกันก็ตามนั้นนะ จินก็ได้หมดค่ะ อุ๊ย ไม่รู้ว่างานนี้ทางคุณจินเพิ่นตัดพ้อใครหนอ ก่อนที่จินจะโพสต์ข้อความอีกว่าไม่ได้พาดพิงใครนะครับที่เขียนไปก่อนนี้ ขอแจ้งไว้ก่อนครับ ขอบคุณข่าวสดค่ะ